ตอนนี้เราก็พร้อมเดินทางไปหลวงพระบางแล้วนะครับผมนี่ ตรงนี้นะครับเขามีรถรับส่งให้นะครับผมนี่ครับ ก็คือคนละ ห้าพันนะครับผม ของ นะครับของรีสอร์ทเลยนะครับประสานใจ
อ๋อแต่ในกระเป๋ามันอะเอาไป
ตอนนี้ก็มาถึงสถานีวังเวียงแล้วนะครับผมสวยงามมากนะครับสถานีวังเวียงเนี่ยครับ มีภูเขานะครับล้อมรอบเลยนะครับผม ตั๋วเราก็ได้จองไว้แล้วนะครับผมก็คือรถรถไฟจะออกนะครับเก้าโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับถึงนู่นก็ประมาณสิบโมงกว่าๆนะครับผมก็ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคนจะเยอะไหมนะครับแต่ตอนนี้คนมาต่อคิวยาวมากนะครับผม ถ้าใครจะมาก็ แนะนำจองตั๋วไว้ก่อนนะครับจะดีมากเลยครับผม ตอนนี้แล้วก็เข้ามาถึงด้านในแล้วครับผมนี่ นี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงสิบนาทีนะครับก็ คนเยอะมากครับ
ตู้สามเลี้ยวซ้ายเด้อสีแดงหน่อย ตู้สี่เลี้ยวขวา
สบายดี
สบายดี ตู้สี่เลี้ยวขวาเด้อเจ้า
อ่ะทำไมนี่บะถามเนี่ยครับ
ตู้เบอร์สี่อยู่ทางด้านนี้จ้า
นี่เนาะ เอาไอ้ตายไปใส่เดี๋ยว
ตู้เบอร์สี่อยู่ทางด้านนี้เด้อเจ้าตู้เบอร์สี่อยู่ทางด้านนี้เด้อเจ้า อยู่ทางหน้าเลยเจ้า
นี่เนาะ ตอนนี้แล้วก็รอรถไฟมานะครับผม
กรุณาอย่าเล่นไปมาบริเวณเพนรถค่ะขอขอบใจ
站台，请按车厢位置有序排队上车，不要越过安全白线，在站台上奔跑，注意。
ตอนนี้รถก็กำลังรถไฟก็กำลังออกนะครับผมก็กำลัง วุ่นวายครับเขานั่งไม่ตรงเบอร์นะครับผม
No no อันนี้สามสิบสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสี่อยู่นี่เจ้า สามหก สามหกตรงนี้อันนู้นอะไรสามสี่สามห้าขยับไปอันนู้นไปสามสี่
รถไฟจะวิ่งผ่านอุโมงค์นานมากเลยนะครับผม นี่ครับ ยังไม่เห็นวิวเลยนะ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ จากหน้าต่างรถไฟนะ ครับ เรานั่งมากับสาวสวยนะครับ
ถ่ายถ่าย ถ่ายไปเลย
ถ่ายไปเลย
คือสีพิมพ์ภาษาลาวได้ไหม
อ๋อมีเยอะ
นี่พิมพ์ภาษาอังกฤษได้ปะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีหลวงพระบางแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราตามเข้าไปนะครับเพราะน่าเขาจะพาไป เดี๋ยวเราต้องหารถต่อไปหาที่พักในเมืองนะครับผมเดี๋ยวเรามีไกด์เรามีไกด์นำเที่ยวนะวันนี้ ยังไง ต้องไปทางไหนต่อนี่นะ
อ่าลงไปลุมซ่อมรถกลับเมือง
แล้วถ้าเราไปซื้อตั๋วคนเอ๋
ซื้อตั๋วใส่
เราต้องซื้อตั๋วครับคนนั้น
เออเนาะถูกแล้วเนาะ
บ่ได้ซื้อ อันนั้นมันคนที่จะไป
ถ้าถ้าที่จองตั๋วกลับก่อนต้องไปจองอยู่สายครับ
ผ่านมาตอนเขาจะกลับมา ก็ไปซื้ออยู่นี่แหละ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็หารถเข้าไปตัวเมืองหลวงพระบางก่อนนะครับผม
ก็จะมีรถตู้คอยจอดรับ ไม่รู้จะขึ้นกันไหน
เออดารา นี่คือซื้อซื้อปี้รถคันในเมืองเนาะ ใช่ไหม
ปีนี้รถนี้ไปส่งเขาใส่
ไปแจ้งเพิ่นนั่นเลย ฮอดโรงแรมไปบ่
เขาเขาซื้อลงใส่แล้วก็บอกเขา
ตอนนี้แล้วก็ซื้อปี้แล้วนะครับผม คนละ สามสิบห้าพันนะครับ เข้าไปในตัวเมือง รถนี่ไปไปจากโมง
ไปจากโมงสิบจากไหนกัน เต็มไป
ต้องรอให้เต็มรถก่อน ถ้าไม่เต็มก็ไม่ได้ไปครับ
สายเนื้อนี้จะเดินทางไป น้ำท่วมปักหมอง น้องเขี้ยวมึงงอยเนาะโอเค
อ๋อจะไปขึ้นสายเหนือ
มีรถขึ้นไป
สบายดีหลวงพระบาง ตอนนี้ก็มาถึงหลวงพระบางแล้วนะครับ นี่ครับ เราลงกันที่ซอยโจมานะครับผมเดี๋ยวมาเดินหาที่พักกันนะครับ ราคาที่พักก็ประมาณแสนห้าแสนหกนะครับผม เป็นเฮือนพักเนาะ นี่คืออะไรเลย
มาดิ
มีคนอยู่อยู่บ่ สบายดี ตอนนี้เราก็ได้เฮือนพักกันนะครับเฮือนพักสมกิจนะ ค่าห้องก็คืนละแสนห้านะครับประมาณนี้แหละถามมาหลายที่นะคืนละแสนห้า นี่ครับอันนี้จะเป็นเตียงคู่นะครับ
ใช่ปะตัวเอาอะไรกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเช็คเตียงก่อนนะเธอเธอเนี่ย เดี๋ยวเช็คเตียงก่อนนะครับ
ซิกทำไมมากับผู้ชาย
โอ้ย
นั่นบอก ตึงอยู่ ในการอยู่
คืนละแสนห้ามีทีวีให้ด้วยนะ แล้วก็เป็นแอร์นะครับ หลังจากที่หาที่พักได้แล้วนะครับก็ เดินมาหากินข้าวเที่ยงนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายอ่าเที่ยงครึ่งนะครับผม โอ้บ้านเรือนเขา มีมนต์ขลังนะครับมีเสน่ห์มากเลย ครับแล้วก็มากินข้าวซอยนะครับอยู่ที่นี่ ร้านนี้นะครับผม อยากกินข้าวซอยมานานแล้วนะครับนะมาชิมที่หลวงพระบางนะครับผม ได้แล้วครับผมข้าวซอยนะครับอืม ผมว่าไม่ต้องปรุงเลยนะครับ อร่อยนะ เอาละครับตอนนี้แล้วก็ได้กินนะครับเบียร์หลวงพระบางนะครับผม <coughs> นี่มาถึงหลวงพระบางต้องกินเบียร์หลวงพระบางนะครับ เดี๋ยวชิมก่อนนะครับผม นี่ครับเบียร์หลวงพระบางนะครับผม กินกับข้าวซอยนะครับ อร่อยมากครับ บรรยากาศนะครับริมน้ำโขงนะครับผม